บนหมอยติมันคือจับบ่ถืออย่างเอาโลด
ไอ้ท็อปไอ้ท็อป
ครับ
ข่อยว่าผ้าเอนุซากันมุนธิดาพรเอาเอิญสั่งน้องบังกระดูกข่อยอยากเบิ้งอยากเบิ้งนี่
เดาเอินสั่งน้อง
เอา
เออ
เอิ้นเพิ่นมาที่นี่เจเพิ่นมาใส่ข่อยได้จังไดซี
เอาจังซี่
เอิ้นเดาฟ้าปีนมาเพียงจะมาให้ข่อยเดาเองบาดเนี่ย
คันว่าอ้ายเป็นเออนุชากับนุ่นธิดาพรเบิ้งโตก๊อปปี้ก่อนว่าเดาจังได
เออ
อันนี้ของปลอมอันนี้ของแท้
อันนี้ของปลอม
มาไปแล้ว
ก๊อปได้เนียนคักกะยังวะ
ปาดเพิ่นคือเดาดีแท้
โอ้ย
เอาละบ่เฮา
เชะเฮ้เฮ้เฮ้ พี่น้องซื้อบัตร109 บาทมีโอกาสเข้ามาเบิ่งแม่งข้ามเต้นค่ะพี่น้อง
แม่งข้ามมาดิ
เบิ่งจังปางปางกำไป ทางอีสาน ขึ้นหอดตาปานแฟนอายอยู่บ้านนา บ้านนี้เจ้า คือสินั่งน้องน้ำตา ยามเมื่อใดฝ่าห้องหวนอยู่เทิงบน แนมฝนห้ำย้อยแดดอ่อยหอยยามเมื่อแลง ของคำแพงคือสิกลุ่ม ใจสับสน
ไม่คือตกห้าง
ถ้า ปลา ถ้าอายอีกบ่โดน จะกลับมาหาหน้า อย่ามองมนเลยหัวใจ คิดฮอดเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจานเดี๋ยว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  ซีไอ
จ้ะ
จับเป้าค่ะแพ้ค่ะ
เจ้าเรียน เจ้าเรียนพีชเจ้าเรียนพีช
มาทองมองหาหมูค่ะ
โอ๊ย
ไปฟังบังหำดิ
เนี่ย บางอย่างสั่น
คุณทำผิดกติกาค่ะตัดแพ้ไปเลยค่ะ
บ่แม่นหำบ่แม่นหำนุ่นธิดาพรอาจจะคิดว่านอนใต้ต้นบักตาลก็ได้
เนี่ย
ไปฟังเมืองมอเตอร์เขา
มันประมาณต้นบักตาล
นี่ยังสนะ
ต้นบักผีพวน
เจ้าไปซองเมืองหยังเขาว่างั้น
ฟังเมืองมอเตอร์
เอา
เอาเบิกตัวจริงมาดิพี่น้อง
หมู่ข่อยพากันเฮ็ดกำลังก๊อปปี้กำลังแกะทาอยู่
เออ
เฮ็ดให้มันคือเขาเฮ็ดให้มันลื่นเขาไปเลยได้สิ
ห้า ห้าห้าสี่สามสองไป
ไปทางใดก่อน ไปทางพุ่นก่อน
อะไร
พุ่น
เออเอา
อุ้ยเต้นพร้อมกันให้
เบิ่งจังปางปางกำไปทางอีสาน ขึ้นหอดตาปาน
ม้วนม้วน
เป็นอายอยู่บ้านนา
ม้วน
บ้านนี้เจ้า
เดี๋ยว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 เข้า
นุ่นเป็นยังลวก
โอ้ยเป็ดเทพขึ้นหลายแท้
นนระวังเป็ดเทพกับแม่งหิงหอยอันใดหลายกว่ากัน
เป็ดเทพหลายกว่าค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ
คุ้มบ่พี่
ฮะ
คุ้มบ่ เจ้าคือเล่นดีแท้พี่
เมียบางหันมันมุนแค่สองรอบมึงเด้แต่สิมาวิ่นเนี่ยจังไหน
นี่คือตาตาบอดกัน
เฮียเขาตา
มันก็ไม่ใช่แตนแท้
สี่ กล่องซูมบังดูซูมบังตามันดูตามันเอก
เฮียเขาตาโก เจ้าหมุนแค่สองรอบนึงสิมาวิ่นมาได้โตก๊อปปี้เขาหมุนตั้งหลายรอบ
เดี๋ยว น้องฝนดาวันจะเฝ้า
ฮะ กูได้เป็นตัวไม่แล้วบ้าเนี่ย
เดี๋ยวตัวไหนอีก
อีฝนดาวัน
ฝนระดาวันใช่พักกันตี
มันลองเพลงมันลองเพลงหยัง
มาหลอดมากอปีมีเดนเพน นี่นอกไอเบียดเจ้าก็ไอเบียดลูก
เบดใด
เบียดท่องคุณ
ท้องเบดทับถนน
ท่องคุณ
โมเมน
ให้เฮ็ดหยังก่อน
เด้าคือกัน
ใต้อาเบน
เด้าคือ เอา
ใต้อาเบน
เฮ้
ใต้อาเบน
แม่ ตอนนี้มันไหลเขาสองตาแล้ว
รับไปรับไปลูกรับไปไม่เป็นหยัง ตามไปที่ขาตามไปที่ขามาขาดหามเศร้า
โอ้ย
มาแม่ไอเบียด
ฮะ
เอา
ไอเบียดไปเด้า
เมืองฝนระดาวันกับท่องเบียดฟอดเกี่ยวกันมาที่นี่เด้าใส่กันเอ้าอาจารย์
อาจารย์มาล่ะรับสิ่งมา
เดี๋ยวขอเวลาหน่อยก่อน
ไม่หยังใหญ่
เอากูไปนั่งมือกันนะ
โอ้ยจะเปิดขรู้ด้วยรู้
แม่งคือเห็ดโจโกอยู่ข้างในมาที่นี่
ผู้ยิ่งอีหยังหำบักใหญ่หนึ่ง
และ สับเฮียซะก่อน
กระดาษทิชชู่ก็เบือนไงแท้
เศร้าแสบเราตี
กระดาษทิชชู่คอยใส่อยู่ข้างล่างมันพอเป็นสีนี่เด้อล่ะแม่
อันนี้มาจากอเมริกามาเร็ว
อุ้ย คอยบ่มักใส่ของแม่งนอก
เศร้าแสบไปหลายไม่ได้ซับให้
เศร้าแล้วแม่
ที่เฮ้ยมาเศร้าไม่แสบ
ยางมากมาหันเศร้าเลย
ที่ แสบอีกบ่นี่
บ่แสบแล้ว
มาปวด
เจ้าแสบตาบ่แม่
บ่ได้แสบบ่แสบจักเทีย มาแม่
เสียงประมือต้อนรับกับทองเบศทัตถนนฝนและดาวันชัยพัก